สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ มื้อนี้ส้มตำจ้าพี่น้องจ้า อร่อย
ไงไงเดี๋ยวจะเฝ้า
อ่ะ
ผู้ใดกินอาหารทะเลเนี่ยมักกินอาหารทะเลเนี่ยของหดเด้อเขาจะบอกเด้อนี่แหละมันสิหดคือมันถือไฟเนี่ยมันน้อยน้อยนี่
เอา
อีหลีข้างบ้านก็เป็นนี่จนว่าผัวป๋า
เอา เจ้าก็ว่าไปทั่วแถเทา
อีหลี กินหน่อยไม่เสียข่อย ขันอยากให้มันหดกินหน่อย อีหลี
เอาติ
หืม
เอาบ่กินก็ได้สนะเอาสนะ
กินหน่อยไม่เสีย
อืม กุ้งมึกจะเอาไปโลด บิ แม่นี่ลิติเทา
อีหลี
มันก็กินได้แต่เสียนแต่สนะ
หืม
อืมหันหุ่งเลย หัวย่านเนาะ อืม
ลองมึงอะไรกับมาเที่ยวข่อย
ว่าบ่กะ
ครับ
อืม
แต่เว้ย
อืมอืมครับ
<coughs> อีหลีเนาะ บ่ได้ตัวดูตัวกินเด้อเนี่ยโอ้เรื่องจริงเด้อเนี่ย
อืม ของคุณเจ้าสินมาหุ้งก็ได้นะเอาเอาไปจ้ำกุ้งก็เหมือน
อืม
อืม
อืมกินแล้วเสร็จมันน่ะเจ้า
อืม อืมนั่นนี่จ้ะ
แม่น เหนียวมันสิหดมันสิหดคือจังมันถือกันนี่ล่ะ อีหลีก็บ่เสียข่อย
บ่กินหรอกเอาบ่กิน พยานเท้า
กินเบิ่งก็ได้ก็บ่เสีย
อืมบ่เอาอืมของกินได้เสียนมาหุ้งก็ได้
มันสิหดออดปอดแอดแปดเลย
อืม อืม กินได้เสียนมาหุ้ง กับบักแตงเลย อืม อืมเอาไป จ้ำกุ้ง
อืมมาหาเดี๋ยวข่อยกิน
อืมมันจะตัวกินดีเท่า
ก็ตัวเจ้าให้หยังข่อยเป็นห่วงเจ้าดิเนี่ย ข่อยคือน้ำเจ้าดิเนี่ย
ข้าง ข้างบ้านเขาเป็นนี่นี่จ้ะ
อืออีหลีเนี่ยข้างบ้านเฮา ผัวปลาเจ้าเห็นบ่ผัวปลานั่น
อืม
ก็นั่นล่ะนี่แหละมันกินนี่แหละอาหารทะเลเนี่ยของมันหด
อุ้ย
ผัวมันบ่นกินได้กินดีไม่รู้กินอะไรหดลงทุกวันทุกวันพะนะ
อุ้ย
ไม่อยู่แล้วพะนะผัวว่า ไปอาลาดเอ้ยตัวมึง จะจังไหนจะไปกินจังไหนไปกินมักกินหลาย ของทะเล
เมื่อหลังขอยจะบ่ซื้อมาเฮ็ดสู่เจ้ากินอีกเลยเด้อ บ่ได้กินอีกเลยต่อไปขอยจะบ่ซื้อมาเฮ็ดกินเลย
มันแม่งข่อยกินได้อยู่
บ่อีหลีมันเป็นแบบเนี้ยข่อยบ่เฮ็ดกินเลยข่อยย้าน
อืม เจ้าย่านข่อยก็กินลูกก็กินได้อยู่บ่เป็นหยัง กินบ่ได้แต่เจ้าซื่อ
เด้อ
เออ เรื่องจริงเด้อนี่ว่าว่าบ่บอกเด้อเตือนไว้ด้วยความหวังดีเด้อนี่เป็นห่วงเด้อนี่
อืม
เป็นห่วงเมียเด้นี่ต้องคอยบอก
อืมเอาไป
มาละเท่าเดี๋ยวข่อยกินดอก
อืม หอมมองฉันก็เป็นตาย่านเนาะ
เอ้ยอีหลีเนี่ย